ใครนะครับที่ขับรถคนเดียวนะครับ และต้องการความสะดวกสบาย อย่างเช่น โอเค Google เปิดเพลง Silly Fools
ได้เลย จะขอให้สปอติฟายเปิดซิลลี่ฟูล
โอเค Google เพิ่มเสียง
ได้เลย
โอเค Google ลดเสียงหน่อย
โอเค
โอเค Google ไปเดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์
กำลังนำทางไปยังเดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์
โอเค Google ปิดเพลง